สวัสดีครับ เดี๋ยวพาไปดูระบบ automation ตัวหุ่นยนต์อุตสาหกรรมนะครับ ก็ ตอนนี้ ระบบก็ เขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการทำงานร่วมกันกับ ระหว่างตัว PLC ตัวหุ่นยนต์อุตสาหกรรมนะครับ ทุกอย่างก็เป็นระบบอัตโนมัติ หุ่นยนต์2ตัวนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์nachiนะครับ ตัวนี้เป็น หุ่นยนต์ cobot นะครับ แล้วก็เป็นหุ่นยนต์ nachi MZ07 อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็รอ standby ระหว่างหุ่นยนต์ตัวนี้ทำงานเสร็จนะครับ ก็จะส่งสัญญาณให้กับหุ่นยนต์2ตัวนั้นทำงานต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็น concept ของการ ปลูกพืช เพาะปลูกเมล็ดพันธุ์ด้วยวิทยาการหุ่นยนต์นะครับ ก็เป็นโจทย์ที่เราเซตขึ้นมา เพื่อที่จะเรียนรู้การเขียนโปรแกรม ระหว่างตัว HMI ตัว PLC ในชุดนี้เราใช้ PLC ทั้งหมด 4 ตัวนะครับPLC 1 2 3 4 นะครับ ก็ PLC 1 ก็จะควบคุม ในของ ชุดตรงนี้นะครับPLC 1 ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ คอยฟีดเมล็ดพันธุ์ คอยนับจำนวนเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วก็ จ่ายเมล็ดพันธุ์ให้กับชุดที่2นะครับ ชุดที่2ก็จะมี PLC FX5U นะครับ แล้วก็ตัวหุ่นยนต์nachi อยู่นะครับ station ที่3ก็คือหุ่นยนต์ตัวนู้นนะครับ station ที่3ก็คือหุ่นยนต์ตัวนู้น ก็จะ รับคำสั่งจากหุ่นยนต์ตัวนี้หลังจากที่เขาทำงานเสร็จเนาะ ตอนที่เขาทำงานอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นการหยิบเอาเมล็ดพันธุ์นะครับ มาวางบนหลุม ในแต่ละหลุมนะครับ แล้วก็ไปหยิบใหม่นะครับ ฟีด เข้า สู่ระบบนะครับ เขาก็จะนับเมล็ดพันธุ์ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เมล็ดพันธุ์มันค้าง มันค้างอยู่ตรงนี้นะครับ มีปัญหาที่ mechanic นะ ส่วนโปรแกรมไม่มีปัญหานะครับ ก็ จะหยิบไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทุกช่อง หุ่นยนต์ตัวนี้ก็มีความพิเศษตรงที่เขาสามารถที่จะเปลี่ยนเครื่องมือได้นะครับใช้2เครื่องมือ ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์สำหรับนับจำนวนเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่มัน feed ออกมานะครับ มี 2 ชุดนะครับ 1 กับ 2เมื่อเสร็จนะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณให้กับหุ่นยนต์ตัวนู้น นะครับ โดยใช้ PLC เป็นสื่อกลางนะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะหยิบเอาชิ้นงาน ไปวางตรงนู้นนะครับ สายพานก็จะ ทำการรดน้ำ รดน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับรดแล้วก็ไปกลับ เสร็จแล้วก็ไปถึงปลายทางมีเซ็นเซอร์นะครับ คลิกให้หุ่นยนต์ตัวนู้นหยิบ แล้วก็ไปวาง ในตำแหน่ง ของ ชั้นวางนะครับ ก็วางเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ พอหุ่นยนต์ตัวนี้มันรับถาดออกไปแล้ว มันก็จะทริกกลับมานะครับ ว่า ถาดเมล็ดพันธุ์ถูกเอาไปแล้ว มันก็จะ ไปเอา ตัวของ เครื่องมือสำหรับ ขุดดินนะครับ สำหรับขุดดินเพื่อที่จะเปิดหน้าดินก่อนที่จะหยิบเอาตัวเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งนะครับ ก็คือเครื่องมือสำหรับ ดูดเอาตัวเมล็ดพันธุ์ไปวางที่หลุม เนาะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ เขาเรียกว่าเป็น mission นะครับสำหรับการ ที่เราเอามาฝึกเขียนเท่านั้นนะครับ ตัว mechanic มันอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เราเน้นเรื่องของการเขียนโปรแกรม ให้หุ่นยนต์ทำได้ตามเงื่อนไขที่เราต้องการนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เขาทำงานได้อย่างอัตโนมัติ แล้วก็จะมีระบบมอนิเตอร์ด้วยนะครับ ว่าถาดเนี่ยมันถูก feed ออกไป ทำงานเสร็จไปแล้วเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้ก็ 17 ถาดนะครับที่ผมลองไป ทั้งหมด 794 นะครับ จำนวนเมล็ดพันธุ์เนาะ หลังจากที่เขา feed เขาก็จะนับไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันรวมไปแล้วตั้งแต่เริ่มมันเท่าไหร่แล้วนะครับ 800 แล้วนะครับ ก็จะหยิบไปวาง ทุกหลุม นะครับ ก็เรียกว่า ต้องเขียนโปรแกรมทั้ง PLC ทั้ง 4 อันนะครับ ทั้ง 4 ตัวให้ทำงานร่วมกัน สื่อสารกันนะครับ เขียนโปรแกรมของหุ่นยนต์ 3 ตัว ให้ทำงานร่วมกันนะครับ เขียนโปรแกรมตัวนี้เป็นจอที่ใช้ RS485 ในการแสดงผลส่งข้อมูล โดยใช้โปรโตคอล RS485 นะครับ แล้วก็ HMI ครับในการดึงข้อมูลออกมาแสดง นะครับ ก็เรียกว่าถ้ามาฝึกกับชุดนี้ก็เรียกว่าจบเลยครับ ได้เรียนรู้ครบ ในส่วนที่เป็นอุตสาหกรรมนะครับ ก็มี PLC Mitsubishi FX5U ครับ HMI ของ Mitsubishi GOT 2000 ครับ แล้วก็ หุ่นยนต์ทั้ง 3 ตัวครับ มี2ยี่ห้อเนาะนะครับ ก็เป็น nachi กับ Mitsubishi นะครับ หลังจากที่เขาไปเสร็จแล้วเขาก็จะ ทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขุด หยิบเปลี่ยนเอา ตัวของ เครื่องมือมาทำงานนะครับ ส่วนตัวนู้นก็ทำงานของเขา ต่างคนต่างทำงานแบบอัตโนมัติร่วมกันนะครับ เรา ยกตัวอย่างที่เป็นลายการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นมาให้ลองฝึกดูนะครับ นักศึกษาของสาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ระบบสื่อสารก็จะได้เรียนรู้พวกนี้ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้เขามีความพร้อมในการที่จะ เข้าไปสู่ โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะคล่องแคล่วเรื่องของการเขียนโปรแกรม PLC คล่องแคล่วเรื่องของการเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์นะครับ ทุกอย่างก็อัตโนมัติหมด ก็เป็น automation แบบเต็มระบบนะครับ อันนี้ น่าจะติดที่ตัว mechanic ตรงนี้นะครับ ช่วยเขาหน่อย อ๋อติดตรงนี้ โอเค พวกเมล็ดข้าวบางทีมันมีพวกเศษพวกอะไรติดมาด้วยครับ ก็เลย มันจะติดตำแหน่งที่เราติดตัวเซ็นเซอร์นิดนึงนะครับ อันนี้เดี๋ยว จะแก้ไขในอนาคต ก็จะต้องปรับปรุงกันไปเรื่อยๆครับ แต่ซอฟต์แวร์เนี่ยถือว่าทำงานได้โอเคแล้วนะครับ ยังมีส่วนที่ต้องปรับปรุงอีกนิดหน่อยครับ ตัวชุดนี้ก็จะมีทั้งหมด 12 หลุมนะครับเขาก็จะ หยิบทั้งหมด 6 รอบ เพราะว่าอันนี้มันครั้งละ 2 นะครับ อันนี้เราใส่เป็นระบบที่เป็น network นะครับ ก็มันจะสัญญาณจาก PLC ทุกตัวเนี่ยก็จะมาเข้าตัวเราเตอร์เพื่อที่จะแจก IP นะครับ เป็น TCP/IP นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะ ต้องใช้ hub ด้วยนะครับ เพราะว่าจะค่อนข้างที่จะ มี device อยู่หลายตัวนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ต่อตำแหน่งเดียวเลย แล้วก็เรียก IP มาแต่ละ ตำแหน่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะสามารถที่จะมอนิเตอร์ด้วยที่ตำแหน่งนี้ได้หมดเลยนะครับ ตอนเมื่อกี้เป็น 19ตอนแรกเป็น 17 ใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็น 19 แล้ว จำนวนเมล็ดพันธุ์เท่าไหร่นะครับ สามารถที่จะ control นะครับ Start Stop Reset PLC แต่ละตัวได้จากตำแหน่งนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวของ ชุดฝึกของเรานะครับนะ โอเค ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ